เดี๋ยวผมไปหาลิงก์มาปักหมุดดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่ดอนเมืองครับ บินมาถ่ายรายการ ก็จะ บินมาเมื่อวานนี้ตอนเย็นครับก็จะกลับวันนี้ ที่บ้านก็ให้เด็กๆจัดการครับจากสถานที่รอพรุ่งนี้มีทำบุญ ตักบาตรแล้วก็ไหว้ครู ครับ ร้านอาหารก็จะเปิดวันที่5นะครับมาอุดหนุนได้เลยอาหารจานเดียวก็มีนะครับ อาหารจานเดียวก็มีมาคนเดียวก็สามารถฟินได้ ครับผม ต้องมาลองนะ <laughs> มาลองเดอ ไทยอิตาเลียนคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทก็จะเน้นอาหารไทยนี่แหละครับเทศด้วยครับ ไทยยุโรป เครื่องดื่ม ชาต่างๆนะครับ โดยมี และที่สำคัญมัทฉะ ถึงใจมาก
โปรดทราบ
ทุกคน ผม
เพื่อความสะดวกและรวดเร็วการเช็คอินผ่านระบบออนไลน์เรียบร้อยแล้ว
ทำโรงแรมมาสอนอัปเดตตลอดว่าทำอะไรบ้าง แล้วก็
สามารถลงทะเบียนใบหน้า
พี่ๆแม่ๆบางท่านก็ติดตามกันมาตลอดนะ
ที่เครื่องเช็คอินด้วยตนเองอัตโนมัติ
ร้านอาหาร
หรือหากประสงค์ตรวจสัมภาระ
ก็เริ่มตั้งแต่ก่อสร้างเริ่มตั้งแต่ยกเสาเริ่มตั้งแต่ทำนั่นทำนี่คือผมก็อัปเดตตลอดไลฟ์สดตลอด
สามารถลงทะเบียนใบหน้าที่เคาน์เตอร์ออกบัตรโดยสาร
แจ้งข่าวตลอด
และสามารถใช้ช่องทางสำหรับผู้ลงทะเบียนใบหน้าได้ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่า ก็ยังมี คนถาม
Attention please.
ว่า
For your convenience,
ร้านอาหารอยู่ที่ไหน
passengers who have checked in online may proceed directly
ไม่ แต่บางโพสต์ก็
to the station
ผมก็เลยงง
registration and use the biometric lens.
ผมก็เลย งงว่าแบบ
If you ever need to check in, please complete the process at the check-in counter before using the biometric lens.
ไหน
Thank you.
เหมือนแกล้งกันเลย ร้านมาลองเดอ ไทยอิตาเลียนคาเฟ่รีสอร์ทครับเป็นร้านอาหารของแอนบอย
ผู้โดยสารโปรดทราบครับสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน FD 3258 FD 3258 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังขอนแก่นพร้อมแล้วเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องณประตูทางออกหมายเลข
ตั้งอยู่ที่หลังโรงแรมเดอะบอสกรีนโฮเทลมหาสารคามนะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google Map เจอเลยนะฮะ
31 ประตูทางออกท่านหมายเลข 31 เพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสารจะเรียกการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนที่นั่ง
ถามเราต้องมาเด้ต้องมาต้องมาชิมต้องมาลอง อาหารแบบผมบอกเลยว่าเชฟขั้นเทพ
ซึ่งปรากฏอยู่บนบัตรที่นั่งของท่านโดยเริ่มจากผู้โดยสารในโซนที่
คือผมทำเนี่ย
1สำหรับผู้โดยสารสิทธิพิเศษพรีเมียม
ทำไมมันถึงใช้เวลา นานเพราะว่า
Select Luggage ร่วมแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพและผู้โดยสาร Top Seat
มันไม่ใช่การที่จะแบบว่า
สำหรับผู้โดยสารในโซนที่ 2และ 3 กรุณารับฟังประกาศในลำดับต่อไปครับ
คือเราอยากให้ทุกอย่างมันได้รายละเอียด ครับทั้ง
และเพื่อความสะดวกในการตรวจบัตรที่นั่งกรุณาเตรียมบัตรประชาชนหนังสือเดินทางโดยเปิดหน้าที่มีรูปภาพพร้อมบัตรที่นั่งเพื่อแสดงแก่เจ้าหน้าที่ณทางออก
สถานที่ทั้งบรรยากาศทั้ง อุปกรณ์ต่างๆที่สำคัญก็คือฝีมือของเชฟ
สายการบินแอร์เอเชียอนุญาตให้ผู้โดยสารสามารถถือสัมภาระขึ้นเครื่องได้ไม่เกิน 2 ชิ้น น้ำหนักรวมกันไม่เกิน 7 กิโลกรัม
consult ที่ปรึกษาที่ระดับเทพเลย
และสำหรับผู้โดยสารที่ได้ทำการลงทะเบียนสแกนใบหน้าผ่านระบบไบโอเมตริกกรุณาใช้ช่องทางสำหรับผู้ลงทะเบียนขอบคุณครับ
นะครับ ที่ปรึกษาเชฟ ที่ปรึกษาที่มาเป็น consult ทำสูตร
Ladies and gentlemen, Asia Flight FD3258, FD3258 bound for Khon Kaen is now ready for boarding through gate number 31.
ทำ อาหารให้เนี่ยก็คือเป็นเชฟประจำบ้านของเจ้า สัว ชื่อดัง
We board aircraft by zone number which for all the boarding pass.
แฟน คลับใหม่ๆก็เยอะ แม่ แฟนคลับใหม่ๆนี่ผมเข้าใจ
Time for passenger in zone number 1 for Princess Gate
ครับ แต่คอมเมนต์ กันตลอดทุก โพสต์เนี่ยก็
and those guests seated or on seat.
รู้อยู่ว่า
For passenger in zone number 2 and 3, please wait for the next announcement.
ไม่คือบาง โพสต์ก็รู้อยู่ว่าแบบ
And please have your passport with the photograph page open or
บางโพสต์ก็ เห็นคอมเมนต์อยู่ว่า
ready for inspection by gate staff.
แม่ไปบ่อยนะขำเลียง
And please be aware will see only two pieces of baggage with the combined weight no more than 7 kilograms.
แม่ไปนอนมาแล้ว แม่ไปนอนมา แล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเห็นก่อสร้างอยู่
And for passenger who have successfully enrolled the biometric facial data, kindly proceed to the biometric room.
แต่คอมเมนต์ล่าสุดคือ ร้านอาหารตั้งอยู่ ไหน ก็เป็น คนคนเดียวกันแหมผมก็เลยงงว่า
Thank you.
สวัสดีค่ะผู้โดยสารยินดีต้อนรับสู่สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ SL
ไอ้ ที่เข้ามาติดตามใหม่อันนี้ผมเข้าใจครับผมเข้าใจ
764 SL 764 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานภูเก็ต
ผมก็จะมีปักหมุดอยู่เรื่อยๆนะครับปักหมุด
อีกสักครู่ค่ะอีกสักครู่เราจะเรียนเชิญท่านขึ้นเครื่องณประตูทางออกหมายเลข
แจ้งพิกัดอยู่ตลอดนะ
34 ณประตูทางออกหมายเลข
แอนมีงานคืนนี้แล้วก็จะเดินทางน่าจะถึงสารคาม 6-7 โมงเช้าครับ
34ทางสายการบินอนุญาตให้นำสัมภาระติดตัวได้ท่านละ1ใบไม่เกิน 7 กิโลกรัม
เพราะว่าต้องเดินทางด้วยรถ
การเรียนเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องจะเริ่มตั้งแต่ผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งแล้วขอความกรุณา
ถ้าไปเครื่องไม่ทันครับ เพราะพิธีไหว้ครูมันรอไม่ได้
on seat จากนั้นตามด้วยผู้โดยสารสูงอายุผู้โดยสารที่เดินทางพร้อมเด็กเล็กผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษสำหรับผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านเราจะเริ่มตั้งแต่โซนที่นั่งด้านหลังไปด้านหน้าเป็นลำดับแรก
ฉะนั้นคุณแอนก็ต้องเดินทางด้วยรถ ก็คือจะต้องเอารถไปอยู่แล้วแหละเพราะว่าก็จะหยุดยาวหลายวัน แล้วก็จะเตรียมงานแฟนมีตด้วย ก็น่าจะถึงประมาณ 8 โมงอาจจะไม่ทันตักบาตรแต่ก็จะทันไหว้ครู
ผู้โดยสารที่ได้ทำการลงทะเบียนใบหน้า ผ่านระบบไบโอเมตริกเรียบร้อยแล้ว
สนใจซื้อบัตรกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับแล้วก็ส่งสลิปไป
กรุณาใช้ช่องทางสำหรับผู้ลงทะเบียนใบหน้าในการขึ้นเครื่องค่ะ
ตามลิงก์ที่ผมปักหมุดได้ช่องทางเดียวเลยนะ
ในนามของสายการบินไทยไลออนแอร์ขอขอบคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเราและขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
ประตูทางเข้าคนละฝั่งกับโรงแรมบอบอใช่ครับผมอยู่ข้างโรงแรมเลย
Ladies and gentlemen, welcome to Thai Lion Air Flight SL
ไปถึง หน้าโรงแรมมันจะเห็นเลย ครับมีป้ายบอกทางเข้า
764 SL 764 bound for
ไปให้ ถึงแล้วจะเจอเลยครับ
Phuket International Airport.
เขาเรียกขึ้นเครื่องแล้ว
Will be boarding shortly at gate number 34, gate number 34 for your own safety.
บอแล้วแก่งผมไปซื้อผมมา
Thai Lion Air around 7 kilogram maximum for carry-on baggage which
มีโอกาสแม่จะไปอุดหนุนนะ คะเรียนเชิญเลยครับ แม่
Thai Lion Air hand carry backpack.
เรียนเชิญเลยพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านครับผม
We will start boarding
ต้องมาอุดหนุน กันเนี่ยฮะ
by passenger seated or lying on comfort seat and lie on seated followed by elderly passenger.
บิน มาบินกลับเมื่อยบ่รู้ <laughs> แม่ ตอนแรก ผมว่าจะขึ้นไปนอนบนสลีปบ็
Passenger to special passenger requiring special assistance.
อกนะเพราะว่าถ่ายรายการเสร็จตั้งแต่
For the remaining passenger will be
มาถึงนี่บ่าย 2